สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมสองซามูเอลบทที่สองข้อแปดถึงเก้าค่ะ ฝ่ายอับเนอร์บุตรเนอร์แม่ทัพของกองทัพซาอูลได้พาอิชโบเชทราชโอรสของซาอูลข้ามไปที่เมืองมาหานาอิม และได้สถาปนาท่านให้เป็นกษัตริย์เหนือเมืองเกลิอาดและคนอาชู และคนยิสเรเอลและคนเอฟราอิมและคนเบนยามินและคนอิสราเอลทั้งหมด พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เป็นตอนที่ทหารฝ่ายซาอูลที่จงรักภักดีต่อซาอูลนั้นคืออับเนอร์ ได้พาอิชโบเชทพระราชโอรสอีกพระองค์ของซาอูลหนีจากสงครามที่กำลังพ่ายแพ้นั้นไปที่เมืองมาหานาอิม และจัดการสถาปนาอิชโบเชทขึ้นเป็นกษัตริย์สืบต่อจากซาอูล ท่ามกลางคนอิสราเอลจำนวนหนึ่งที่ติดตามอิชโบเชทและอับเนอร์ไป เรามองเห็นภาพคนอิสราเอลถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้ในช่วงเวลานั้น กลุ่มแรกคือพวกอิชโบเชทและอับเนอร์ ส่วนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มของดาวิดและพรรคพวกที่หลบหนีไปซ่อนตัวในแดนฟิลิสเตีย เมื่อซาอูลมองดาวิดเป็นศัตรู และโยนาธานเองก็ตายในสนามรบพร้อมซาอูล ฝ่ายที่เหลือคืออิชโบเชทที่มีกองกำลังสนับสนุนจากอับเนอร์ ก็ย่อมต้องตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์แทนซาอูล นี่คือความคิดแบบมนุษย์ที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน พ่อตายลูกก็ต้องเป็นกษัตริย์ต่อ แต่สำหรับพระเจ้า พระองค์ทรงเลือกชายอีกคนหนึ่งขึ้นเป็นกษัตริย์สืบต่อจากซาอูลไว้แล้ว แต่คนอิสราเอลส่วนหนึ่งไม่ยอมรับความจริงนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับแผ่นดินอิสราเอลโดยตรง เช่นอิชโบเชท ย่อมปฏิเสธความจริงที่เป็นเหมือนพระบัญชาจากพระเจ้าแน่นอน การสงครามระหว่างอิสราเอลด้วยกันก็เกิดขึ้น เมื่อเราใคร่ครวญพระคัมภีร์ที่ยกมานี้ เราจะมองเห็นความจริงในแบบมนุษย์ ที่เป็นความไม่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ยอมรับและเชื่อเช่นนั้นเสมอว่า อิชโบเชทมีความเหมาะสมที่จะเป็นกษัตริย์สืบต่อจากซาอูล และอาจมองว่าดาวิดคือคนนอกที่ไม่สมควรสืบทอดตำแหน่งดังกล่าวได้เลยแม้แต่น้อย พระคัมภีร์ที่ยกมานี้จึงท้าทายเรามากว่าอะไรคือความชอบธรรมที่พระเจ้าทรงประสงค์ต่อดินแดนอิสราเอล ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน